สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมในรายการ PNR 1996 Racing นะครับ รายการที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องนิยาย กับตอนที่มีชื่อว่า มนต์รักฟักทองบดตอนที่ 2 นะครับ เวลา 4:20 น.ณ ร้านข้าวต้มกุ้ยแห่งหนึ่ง แถวแถวตลาด ห่างจากจุดเกิดเหตุไป 4 กิโลเมตรนะครับ ทั้งสองคนนั่งทานอาหารอยู่ ไม่ต้องรีบหมดแล้วสั่งใหม่ได้ เจ้าหน้าที่ VG บอกกับคู่หูของเขา แล้วก็เดี๋ยวจะหิวตอนที่ไล่ยิงคนเอาอะดิ ในขณะที่ทั้งสองกำลังรับประทานข้าวต้มอยู่ เสียงวิทยุก็ดังขึ้นมาว่า เราพบสัญญาณบางอย่างในแม่น้ำเจ้าพระยา มุ่งมาที่โรงงาน ขอให้ทุกคนเตรียมตัว เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้ ทั้งสองคนก็รีบลุกก่อนที่จะไปหยิบขึ้นรถ Ford Ranger Raptor แล้วก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว คือเจ้าหน้าที่ VG กับผมมาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาหรอก เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งคอมมานโด สันติบาล กองปราบ ปปส. ที่เป็นหน่วยงานปราบปรามอยู่แล้วอ่ะ ซุ่มอยู่รอบๆโกดัง พร้อมเข้าจับกุมเรือยอชต์ลำหนึ่งที่แล่นมาเทียบท่า ก่อนที่จะมีคนในเรือ 2-5 คนมาไปที่บนฝั่ง ก่อนที่จะเห็นนายเว่ยจานขึ้นมาจากเรือโดยใช้เจ้าตัวใช้ไม้จักรเท้าพยุงตัว อีกด้านหนึ่ง มีรถตู้วิ่งมาจอดรอรับ พาคนไปยังที่บ้าน เรียกว่าที่ของเขาอยู่ในอีกด้านหนึ่งของโกดัง ซึ่งบอกก่อนเลยว่า รถตู้ที่มารับเว่ยจานคือรถตู้โตโยต้าอัลพาร์สีดำประมาณนั้น ร้อนต้อนรับอยู่เลยครับคุณเวย เสี่ยทรงชัย ต้อนรับคุณเวยที่ขึ้นมาจากเรือ ผมไม่มีที่ไปนะสิเสี่ย ผมต้องมาที่นี่ ผมจำได้ว่าเสี่ยมีที่กบดานให้ผม เดี๋ยวผมให้ลูกน้องของผมเนี่ย ไปเอาของมาให้เสี่ยเลย แล้วก็คุณมีของผมมีเงิน ผมไว้ใจคุณเวยอยู่แล้ว ไม่เคยเบี้ยวอยู่แล้วนี่ เสี่ยทรงชัยก่อน คือพูดก่อนที่จะพาเวยจานไปที่รถของเขาเพื่อไปคุยกันต่อที่บ้านของเสี่ยทรงชัย รถกระบะ Ford Ranger Raptor วิ่งมาด้วยความเร็วสูง นายมีแผนไหมว่าจะบุกยังไง เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถามเจ้าหน้าที่ BG แผนน่ะมี จะเอาแบบไหน ง่ายๆ หรือว่ายากไปดีล่ะ ถ้าง่ายๆล่ะ เราก็บุกเข้าไป2คน และไล่เก็บทีละตัว2ตัวเหมือนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย แล้วถ้ายากล่ะ ชื่อของเราก็บอกอยู่นั่นเลยว่า คู่หูเดือดป่วนวินาศ เข้าไปแต่ละทีต้องมีความเสียหายหรือไม่ก็มีคนตาย งั้นฉันเลือกอย่างหลังดีกว่านะ เพราะว่าอะไร แล้วจะทำให้เรามัน วินาศกรรมอย่างไรเดีย เจ้าหน้าที่โรเจอร์ถามเจ้าหน้าที่ BG อีกครั้ง ขณะที่รถของเขาแซงรถบรรทุกแก๊สแบบ10ล้อ ก่อนที่ BG จะคว้าพวงมาลัย แล้วก่อนที่จะปาดหน้ารถบรรทุกแก๊ส จน รถนั้นเบรกล้อตายพร้อมกับเสียงแตรจากคนขับ เจ้าหน้าที่ BG ลงรถมาก่อนที่จะชักปืน และเล็งไปที่ คนนั่งแล้วยิงเจ้านั่นตายคาที่ นายยิงคนบริสุทธิ์ทำไมวะเนี่ย ใช่ซะที่ไหนกันเล่า มันเป็นลูกน้องของเวยจาน และอีกอย่างหนึ่งมันดัดแปลงถังแก๊สส่วนหนึ่ง ใส่ยาเสพติดไว้เกือบหลายร้อยห่อ อีกครึ่งเป็นแก๊ส เพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงล่ะ เจ้าหน้าที่ BG เคาะประตูฝั่งคนขับแล้วลงมาจากรถ ก่อนที่เขาจะลงมาจากรถนั้นโดยที่ ยกมือแบบด้วยความกลัวว่า ฉันรู้ว่าแกพูดไทยไม่ได้ แต่ถ้าแกให้ความร่วมมือกับฉัน แกก็จะปลอดภัย เจ้าหน้าที่ VG ยิ้มก่อนที่จะพูดว่า เมื่อกี้ขับผ่านปั๊มแก๊ส เดี๋ยวต้องแวะไปอัดแก๊สให้เต็มถังสักหน่อยแล้ว งานนี้ข้าวของ โกดังเนี่ย เละเป็นหน้ากลองกันเลยทีเดียว กลุ่มรถของเจ้าหน้าที่ทั้งไทยและต่างประเทศก็ดี มาจอดตรงจุดสังเกตการณ์ ฝั่งตรงข้ามกับโกดังข้าวของเสี่ยทรงชัย เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างร้อยตำรวจโทเอกชัยถาม ปกติครับท่าน ผมเห็น ทั้งสองยังไม่ออกมาจากบ้านเลยครับ ยังไม่ออกมา แล้วพวกนายเห็น เจ้าคู่หูวินาศไหม เจ้าหน้าที่พิสารถาม เห็นว่าต้องไปทานข้าวก่อนนะครับ จะให้ผมตามมาไหมครับ ไม่ต้อง ตามมา เดี๋ยวแผนพังหมด แล้วก็ ป้อมรปภ. ของโกดังข้าว เชิญสีเห็นโกลเด้นไรซ์ โอ้โห นี่ชื่อเหรอเนี่ย เจ้าหน้าที่สองนายที่อยู่ในป้อมมีเสียงเครื่องยนต์ลั่นมา ว่าเสียงอะไรวะ ใช่รถบรรทุกของคุณจานหรือเปล่า ก่อนที่อีกคนนึงจะออกไป และเห็นเงามืด พุ่งมาด้วยความเร็วสูง พอเข้ามาใกล้ปุ๊บเปิดไฟใส่ไปปุ๊บ เฮ้ย มันคือรถบรรทุกแก๊สนี่ครับ แถมไม่มีการลดความเร็ว แถมพุ่งมาที่ป้อมยามแล้วด้วยอ้าวชิบหายแล้วกู ใช่แล้วครับ ชายคนที่ ออกมากระโดดหลบก่อนที่รถบรรทุกนั้นจะชน ที่มีคนอยู่ในป้อมจนพังยับเยินก่อนที่รถจะเสียหลักพลิกคว่ำทำเอาถังนั้นหลุดออกมากันเลยทีเดียว ไปรายงานเสียว่ารถของคุณประสบอุบัติเหตุนะ ชายอีกคนหนึ่งก็ไปบอกกับ เพื่อนก่อนที่จะวิ่งบ้านเสีย แล้วก่อนที่มี คนเข้าไปที่รถ ก็เห็นได้ว่า คนที่ติดอยู่ในรถ จะช่วยกันออกมานะ มันจะระเบิดไหมวะเฮ้ยแกไม่ต้องกลัวหรอกรถคันนี้มันไม่มีแก๊ส มีแต่ยาเสพติดเต็มถังไปหมด แต่กลุ่มที่เข้าไปช่วยโดยที่แบบเขาไม่รู้เลยว่า มันมียาเสพติดผสมกับแก๊ส LPG อยู่ ซึ่งแก๊สมันก็ได้รั่วออกมา เสี่ยทรงชัยกับเหวยจานกำลังหนุกหนานกับสาวสวยโคโยตี้อะไรก็ช่างมันเถอะแล้วก็เหล้าเบียร์ปลาปิ้งอะไรนั่นด้วย <coughs> ก่อนที่ลูกน้องจะเข้าไปบอกกับเสี่ยว่า ก่อนที่เสี่ยจะหยุดแล้วเปิดภาพจอใหญ่ ก็จะเห็นได้ว่ามี ภาพจากกล้องวงจรปิด เผยให้เห็น รถแก๊สที่คุณเหวยจาน เอามาดัดแปลงใส่ยาเสพติดคุณเหวยครับทำไมคุณไม่เอารถแบบพวกคอนเทนเนอร์มาล่ะครับ แล้วเอารถมาแบบนี้ผมกลัวมันจะระเบิดนี่ครับ ไม่ต้องเสียไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมล้างถังสะอาดเรียบร้อยแล้วแถมทำแบบนี้ ยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หาไม่เจอหรอก ก่อนที่ทั้งคู่เขาจะสนุกต่อนะครับ คนขับรถยังไม่เป็นอะไรมากเอาเขาออกมาเร็ว ชายคนหนึ่งก็ เห็นคนขับยังมีสติอยู่แต่มือของเขาถูกมัดไว้กับพวงมาลัย แล้วก็มีเทปกาวปิดปากไว้เสียงมันจะบอกแบบอู้อี้อู้อี้ เพราะเจอเทปกาวที่เขาแปะเอาไว้ พอเมื่อเข้ามาช่วยก็รีบดึงเทปกาวออกก็ที่จะพูดว่าแก๊สแก๊ส คือหมายความว่าไง หมายความว่าได้กลิ่นแก๊สรั่วออกมาและมีชายคนหนึ่งกำลังสูบบุหรี่อย่างแบบ สายชิลอย่างนี้ดีกว่า และดันปล่อยบุหรี่ ดันปล่อยพวกเศษก้นบุหรี่ลงพื้น บอกอย่านะไอชิบหายเอ้ยเอาอีกแล้ว เกิดประกายไฟขึ้นมาเล่นเอาคนนับสิบที่อยู่รอบรถวิ่งไม่ทันถูกเผาทั้งเป็นเลยด้วยเฮ้ยใครจุดแก๊สเนี่ย ไปบอกให้มันปิดแก๊สสิวะ เสี่ยทรงชัยตะโกนลั่น ลูกน้องบอกให้ ไปบอกพ่อ ครัวเนี่ย ปิดแก๊สแต่ พ่อครัวบอกว่าปิดแล้ว ลูกน้องกูข้างนอกทำหานอะไรอยู่วะ แล้วก็เสี่ยทรงชัยกับเวยจาน และลูกน้องตามไปดู ที่ประตูของคฤหาสน์ แก๊ส ที่เมื่อเจอความร้อนสูงก่อนที่ถังจะรับแรงดันไม่ไหว ก่อนที่มันจะเสียรูปทรงจากนั้นก็บึ้มบึ้มแล้วก็บึ้มนะครับผม เกิดเสียงแรงระเบิด สนั่นโดยรอบเลย แบบโดยรอบรถแก๊สและทำเอา คนเนี่ย ทำเอาแบบโดยรอบเนี่ยจากระเบิด ของแก๊สถล่มมา ที่พังถล่มไปก็คือว่ามีทั้งโกดังข้าวของเถื่อนที่เก็บซ่อนไว้ของ เสี่ยกับเหวยจานพร้อมทั้งยานพาหนะลูกน้องของเสี่ยกับเหวยจาน และแรงงานต่างด้าวทั้งหมด โดนแรงระเบิดกับแก๊สรั่วที่ถูกทำลายจนแบบ หมดสิ้นน่ะเอางี้ดีกว่า เสี่ยที่เปิดหน้าต่าง เพื่อที่จะเข้าไปดูว่า ถูกแรงอัด ก่อนที่เขาจะถูกแรงอัดแก๊สเนี่ย ซัดจนกระเด็นเข้าไปกระแทกกับฝาผนังบ้านเลยครับ เกิดเหตุระเบิดครับ อะไรนะเกิดเหตุระเบิดครับท่าน เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบออกมา แล้ว ดูเห็นฝั่งตรงข้าม กลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ ลูกน้องของเสี่ย ที่ถูกไฟเผาวิ่งไปที่แม่น้ำก่อนที่จะกระโดดลง น้ำ เพื่อดับ ไฟที่ลุกไหม้บนตามตัวร่างกายของเขา แล้วก็ เสียงร้องขอความช่วยเหลือบางคนก็ตายทันทีจาก ที่ถูกไฟคลอก เสี่ยกับคุณเวยออกมาจากบ้านพร้อมกับลูกน้องหลายคนในสภาพที่แบบ ซัดสะบับสะบอมเลยอ่ะ ก่อนที่จะมีเสียงร้องลั่นแบบคนเสียสติว่า แบบต่างๆว่าพังวินาศย่อยยับแบบว่าแม่งเข้ากู โกดังกูของเงินอะไรต่างๆเนี่ยไปหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก่อนที่เสี่ยจะชักปืน มาจ่อหัวเว่ยจาน แล้วลูกน้องของเสี่ย กับเว่ยจานก็ถือปืนแบบ เรียกว่าประจันหน้าพร้อมยิงกันเลยล่ะ หลังจากนี้ผมจะไม่นับถือคุณเหมือนกับญาติของผมอีกแล้วเพราะคุณทำสิ่ง ระเบิดเนี่ยสิ่งที่ผมสร้างมากับมือเนี่ย พังไม่เป็นท่าเลยอ่ะ พูดยังไม่ทันจบเลย มีเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นมา เป็นรถกระบะ Ford Ranger Raptor ป้ายแดง วิ่งลุยแบบว่า ลุยไฟมาแล้วมาจอดปัดท้าย ก่อนที่ กระจกฝั่งคนขับแล้วก็ คนที่อยู่กระบะท้ายชักปืนยิงใส่หลายต่อหลายนัดลูกน้องเสี่ยถูกทั้งสองยิงจนล้มกลิ้ง แบบ นั่นแหละ ไปที่เรือแล้วเข้า คุณเวยบอกกับทุกคน ก่อนที่จะดักยิง ไม่ให้ตาม ย้ายมันไปที่เรือนะ เจ้าหน้าที่โรเจอร์ ก็รีบวิ่งไปที่ท่าเรือ ทั้งเสี่ยกับคุณเวยอยู่บนเรือยอช ก่อนที่คนขับจะขับเรือหนี ก่อนที่เจ้าหน้าที่ทั้งสอง มาถึงเพราะว่าเอาเฮ้ยเรือออกไปแล้ว ก่อนที่เจ้าหน้าที่ VG จะเห็นว่ามีรถเครนจอดอยู่โดยที่ไม่ได้รับเสียหายอะไรแต่อย่างใด ก่อนที่เขาจะไปแบบว่า ควบคุมระบบ ต่างๆ เดี๋ยวเอาลอกเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ เจ้าหน้าที่ โรเจอร์นะครับผม ดึงรอก ไปเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์ก่อนที่จะยกตู้คอนเทนเนอร์เหวี่ยงมัน แล้วก็เรือยอชเวยจางตีวง โค้งเพื่อมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมันทำอะไรของมันเนี่ย เสี่ยทรงชัย ถาม เมื่อเห็นทั้งสองคนยกตู้ก่อนที่จะหมุนตู้อย่างแรง โซ่ที่เกี่ยวกับตู้นั้นรับแรงเหวี่ยงไม่ไหวก่อนที่มันจะ ขาดลง ก่อนที่ตัวตู้จะพุ่งไปที่ตัวเรือยอช เลยแบบตัวใครตัวมันก่อนที่จะสละเรือกระโดด และเนื่องด้วยว่า ตู้คอนเทนเนอร์ใส่เรือยอช สุดหรูของเว่ยจานจนระเบิดกลางแม่น้ำ ตัวเว่ยจานก็รอดมาได้แต่เสี่ย กับลูกน้อง ของเสี่ยและของเว่ยจานนั้นหนีไม่พ้น เรียกว่าหนีไม่ทันดีกว่าเสียชีวิตไปกับเรือด้วย จนทั้งสองคนมาดูผลงานก่อนกอดคอดูซากเรือที่ลุกไหม้อย่าง อยู่ใจกลางแม่น้ำ ก่อนที่ จะเห็นเรือของตำรวจมาเคลียร์สถานที่ ทั้งสอง ก็เลยเดินกลับไปที่รถแล้วเพื่อปิดจ็อบกลับ เตรียมตัวกลับ นะ ฉันมีข่าวดีจะบอกเจ้าหน้าที่โรเจอร์ บอกข่าวดีกับเจ้าหน้าที่ VG ว่าอะไรล่ะ ยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลยเจ้าหน้าที่ VG ก็ดันรีบ ผลักตัวเจ้าหน้าที่โรเจอร์ออกไปยัง ถนนในโรงงาน แต่ว่า ผมบอกเลยว่าเรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังเข้มข้นต่อไป ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน นะครับสวัสดีครับ